พอตกตอนเช้าก็เข็นรถหาขอเขา หมาไล่หมาเฮาพวกผมก็บ่เคยแค่ หมอลำขอเขามาขอเขาแล้วเด้อแม่ เป็นจังใดแน่ลำเมื่อคืนถือใจเจ้าบ่
อันนี้การอ้ายผู้ติดข่อยไอ้น้อย น้อยสวัสดีครับ เออ สบายดี อันเพิ่นสิมาเฮ็ดข้อไก่ให้น้องอันมามั่งข้อไก่เฮ็ดใหม่แหละ มาซอยมาเฮ็ดให้น้องแล้วเพิ่นได้มาจากพูนทางไกลเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่ลูกสัวๆกองกันอยู่หั่นน่ะ อืม เขาว่าอุตส่าห์บักไอ้น้อย เขาบด่ามันให้กูบนหัวแล้วบักไอ้น้อยนะมันมาขี้ตัวเอาเงินข่อยนะเออ เขาบด่ากูบนหัวแล้วบักไอ้น้อยนั่นบักหน้าวายหลังหลอกบักฮานี่ก็ได้ เออ บักสันดานหมา เออ เวลาบักเบิ้ลเตะบักเบิ้ลตีโทรหากูอยากได้เงินไปเฮ็ดงานบักสันดานมึงเฮ้ยมึงก็ขี้ตัวเอาเงินกูนี่ เออ กูก็อุตส่าห์อุตส่าห์สงสารมึงอุตส่าห์นั่นมึงกูจะซอยเรือมึงเงินกูพันหนึ่งสองพันก็มีค่า เออ มึงไปเห็นคุณค่าเงินกูให้มึงเลยน่ะ สุดท้ายมามึงหักหลังกูไปหาแม่มึงมาเว้าพื้นกู เออบักห่านี่ก็ได้ เออ อย่ากูขึ้นเด้อมึงนี่อย่ากูได้เว้าเรื่องสู้นะสู้มีแผ่นดินสิอยู่นะถ้ากูเว้าอะไร เออ บักเบิ้ลตียายมอนกับยินเบิ้งเออโทรมาอยากได้เงินว่ามีเงินอยากได้เงินค่ารถไปเหตุงานเขาก็โอนให้เงิน เออ เอออยากได้เงินหมู่ยังมีหนาเครียดอยู่บักห่านี่ก็ได้ว่ามาแล้วกูซื้อเลือใจมึงนี่มึงกับพ่อแล้วนะมึงนี่ เออบักสิบแปดมงกุฏนี่บักหนาบายล้างหลอกอย่างกูด่ามึงเด้อมึงนี่เด้อ กูเห็นว่ามึงเป็นอ้ายซื่อๆดอกอืม จักกี่เทื่อแล้วมึงโทรรายงานกูเรื่องบักเบิ้ลตีมึงมึงจักเทื่อแล้วมึงโทรรายงานกูเวลามึงเดือดร้อนมาเวลามึงบ่มีหมองไป เออ โทรมาหากูนี่มึงมาเอาเงินกูนี่